ล้างรถ ให้สะอาดวันนี้ด้วย จะล้างเครื่องด้วยนะนานๆจะได้ล้างเครื่องที เป็นลุงแขกก็จะมาล้างเครื่องวันนี้ น้องก็จะล้างเช็ดให้สะอาด เสียงไก่กันไปแล้ว ไว้ห่างๆก่อน แรงดันน้ำแรงมากเลย ละอองน้ำโดนหน้ากล้อง ต้องออกห่างๆก่อนละอองน้ำแรงมาก ใช้แรงดันสูงมากในการฉีดล้างรถ เสร็จแล้วก็จะไปเช็ดข้างในแล้วก็สะอาดอีกที่หนึ่ง ดีครับหลังจากที่ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็จะ นำเข้ามาทำเช็ดดูดฝุ่น ข้างใน ดูดฝุ่นลงแว็กพร้อมเลย ฮัลโหล นี่คือเจ้าของร้านนะครับผมหันหน้ามาหน่อยสินี่คือเจ้าของร้าน วันนี้โฆษณาให้นะวันนี้ ไม่คิดค่าโฆษณา โฆษณาให้ฟรีเลยนี่คือเจ้าของร้านครับผม สวยมากเลยเจ้าของร้านนี่ กำลัง ล้างรถ ดูเช็ดความสะอาดทุกที่ทั้งหมดให้สะอาดหมดจด นี่คือเจ๊เจ้าของร้านเขาไม่ยอมจ้างใครเลยเนี่ยเขาทำเองเนี่ยหันหน้ามาเลย นี่คือเจ้าของร้านครับเขาบอกเขาไม่จ้างลูกน้องเลยเขาทำเองเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม ก็มีลูกน้องอยู่แต่นิดเดียว แล้วก็จะดูดฝุ่น ให้สะอาด ดูดฝุ่นให้สะอาดครับ ควักทุกจุดให้สะอาดที่ฝุ่นไม่ให้เหลือแม้แต่นิดเดียว ถ้าเป็นไปได้เขาจะเอาสำลีชุบน้ำเช็ดให้หมดเลยเนี่ย ร้านนี้ร้านดีมากครับร้าน ล้างรถที่อยู่ข้างๆซอยบารเมศเนี่ย ล้างสะอาดราคาไม่แพงนะครับเนี่ย
ลุงล่างเครื่องบ่
จ้าล้างเครื่อง ล้างเครื่องด้วยนะครับวันนี้ให้สะอาดหมดจด ล้างหัวฉีดให้สะอาด ล้างขี้ฝุ่นออกบ้างจะได้เย็นๆแอร์จะได้เย็นบ้าง ถ้าล้างรถเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินส้มตำป้าสี่ครกก็หายกันเขาบอก อยู่ใกล้ๆร้านนี่แหละ <laughs> โอเค เรียบร้อย นี่คือเจ้าของร้านครับผม น้องชายผู้น่ารัก วันนี้โฆษณาให้น้องหน่อยวันนี้ นี่คือเจ้าของร้านรถ เดี๋ยวเข้าไปดูช่องลุงแขกนะครับลุงแขกธนทรัพย์ Channel นะครับช่อง นี่คือน้องชายเป็นเจ้าของร้านครับผม อันนี้ก็คือเจเมื่อกี้ก็เป็นน้องเป็นแฟนเขา <laughs> โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะ โอเคความยาวพอดีเหมาะสมเลย8 นาที นะครับจะเสร็จแล้วนะครับผมโอเค